ก็คือพี่หอมเราฟังมาก่อนจะมากินไอ้ ไฮคิวโปเนี่ยกูบอก สุขภาพเป็นจื่อพองเนาะ
สุขภาพมันแข็งแรงแล้วก็เป็นเหนื่อยเป็นเหือในตัวในใจเหิมจังหลัดจังบอก
อ๋อ กะกะหาหมอมันบอกว่าคือฮะ
กะหาหมอเพิ่นบอกว่าเป็นหยังก็เป็นกรดไหลย้อน
อ๋อกดไหลย้อนเป็นมาถึงแล้วฮะ
อ๋อ เป็นมาภายในลูกเรือนปลายมาเลยค่ะ
อ๋อ แล้วกินยาหึงเหรอ
กินยาหมอคลินิกเนี่ยกินอยู่ประมาณครึ่งเดือน
อ๋อดีขึ้นนะมันดีขึ้น
แล้ว
อ๋อเมื่อเร็วกินอะไรกี่วันอ่ะ
กินได้หลายช่องอ่ะนะวันนั้น อันก่อนแรกๆสามช่องเนาะอันนี้เอาแฮมกล่องอันนี้ข้างแฮมแปด
เออ
มันมีอยู่ที่ผ่าเชียงอยู่มอกสิบปลายสุขภาพแข็งแรงขึ้นแล้วก็รู้สึกว่ามันมาเหนื่อยมาหังแล้วก็ผิวก็เลยมันมาแห้ง
อ๋อผิวมันแห้ง
วันนั้นมันจะเป็นแห้งแห้งมันอย่างกับเขาว่า <laughs> เขาว่าเขาเป็นเอดส์นั่นนั่นนั่น
อ๋อ
แล้วก็
แสดงว่าเมื่อไอ้ก่อนก่อนได้ตัวดีท็อกแน่นอน
มือย่างที่เป็นกดไหลย้อนหนูน่ะเขาว่าเขาว่าอ้าอย่างลำลำยอมยอมเป็นฐานะในเป็นเอดส์แล้วย้อนโรคเอดส์แล้วย้อนอย่างไงเขาว่าเขานั่น
อ๋อ เป็นโรคเอดส์เดียวไหน <laughs> เออ ตกใจกับมันไว้นั้น
ตกใจกัน
อ๋อแต่มากินตอนนี้ก็มาเหลียวคือ
แล้วก็ เออเลิกอย่างก็ได้
อ๋อก่อนที่ว่าเขาเป็นโรคเอดส์มาเหลียวมันหานั่นเนาะ
อ๋ออย่างยอมยอมลำลำอ่ะอีน่าเป็นโรคเอดส์แล้วกัน
ก็ อืม
ไปโอนขึ้นหน่อยมันนั้นมันน้ำหนักในมันติดลดลงลดลงตอนแรกใหม่ๆตอนก้อนจริงๆในตีมีอยู่ห้าสิบหกเนาะ
อ๋อ
อ๋อก็มันลดลงลดลงเหลือห้าสิบสามสามห้าห้าสิบสามไข่เต็มแล้วก็เลยไปหาหมอ หาหมอแล้วก็มาเจอมายาปีใต้ไปมีห้าสิบห้ามัน
ที่ไหนจังเป็นเนาะ
เจ็บเนื้อเจ็บตัวเต็มเป็นค่ะเป็นกรดไหลย้อนแล้วก็เป็นหายใจอีดแล้วก็เป็นปวดหัวจังหวัดปวดเต็มจังหวัดกินยาเนี่ยก็อยู่แล้วแต่ว่ากินเนี่ยก็ช้ำปวดอยู่
อ๋อ อ๋อ อ๋อเพราะเขาลุกมาเมื่อเจ้าอีเนี่ย
มันเจ็บมันหายใจอึดนั่นลูกมันเจ้าเจ้านะแต่เป็นหายใจอึด
อ๋อ อ๋อ
เหมือนคนอีดอีดมีแห้งน่ะ
อื
เออเออมีแห้งน่ะ
ม
แล้วก็หือก็ออกว่างลงว่างลงมันออกมันเหมือนธรรมดามันออกเหมือนเก่าๆมันออกเต้ๆน่ะเนาะชื่อกลางในเจ้าเจ้าในชื่อเยี่ยมน้องน้องเป็นนั่นนะ
อืมอืม อ๋อ เป็นในหนังในเรือนไป
อ๋อ
อ๋อหลังจากมากินใน กิ
สิบวันกว่า
สิบวันเมื่อเร็วกินได้สิบวัน
อ๋อ
อันที่เขากินกินหลายวันอันที่รู้สึกว่าเฮ้ยเริ่มแค้นดีขึ้นในบอก
อืม ประมาณแปดช่องค่ะ
อ๋อแปดซองเลยเนาะแปดซองก็รู้สึกดี
ใจบอกว่ามันกินแล้วมันเตถ้ารู้ต้องต้องตกใจ แล้วก็ลองกินด้วยเรื่อยๆเนี่ยก็รู้สึกว่าดีขึ้นแล้วก็กินข้าวก็กินเชียงน้ำมากแต่อินนี่นะ
เออ
กินข้าวเลยน้ำอินในวันนั้นในไปกินแล้วมันจะอืดยิ่งกินยิ่งมันจะอืด
ก็ฮัดแนะนำมันเนาะว่าเขากินตอนนี้สุขภาพเขาดีจังไหนเนาะ
อ๋อ อ๋อเพียง
อ๋อ อ๋อครับเอาครับ